สวัสดีครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Car Parking นะครับ อยู่กับ Channel สามสี่เก้าสาม วันนี้จะพามาดูบ้านนะครับ เพิ่งซื้อบ้านได้ แพงเหมือนกันหลังนี้ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูภายในนะครับ บ้านหลังนี้สวยมากๆเลยครับ มูลค่า สามสิบห้าล้านบาทครับ เข้ามาถึงก็จะเป็นห้องรับแขกนะครับ มีโซฟาแล้วก็มีทีวีจอใหญ่ไว้รับแขกนะครับ เข้ามาด้านในก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ พักผ่อน ก็เป็นโต๊ะทานข้าวนะครับ แล้วก็มีทีวีอยู่มุมนี้อีกนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่ง เป็นห้องเก็บของนะครับ ห้องเก็บของบ้านผมใหญ่มากเลย ประตูอัตโนมัตินะครับ ใช้เซ็นเซอร์ นี่ก็เป็นห้องเก็บของอีกอันหนึ่งนะครับ พามาดูห้องครัว มีครบอะครับ สามสิบห้าล้าน เดี๋ยวพาไปดูข้างบนนะครับ พาไปดูชั้นสอง พาดูห้องนี้ก่อนเลย ก็เป็นห้องนอนนะครับ ห้องน้ำในตัว ก็มีแต่ที่อาบน้ำนะครับ ไม่มีส้วม ถ้ามีส้วมน่าจะเหม็นมากๆเลยครับ ก็เหมือนเดิม มีทีวีนอนดู เพลินๆจอใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็อันนี้อีกห้องนึง อ้าว เข้าผิดทาง <coughs> อันนี้ยังไม่ได้ปรับปรุงนะครับ ก็ไม่มีอะไรห้องนี้ เอาไว้ตกแต่งภายหลังครับ ทีวีชุดโฮมเธียเตอร์ครบเซตเลยครับ อ้าว ไปไม่ได้ อันนี้เป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ ค่อนข้างจะหรูหรา ห้องน้ำในตัวเหมือนกันครับ อันนี้จะมีชักโครกด้วยแล้วก็มีห้องอาบน้ำ นี่ ไว้แปรงฟันตอนเช้า เอ้า ทะลุเข้าไปอ่างล้างหน้าเฉยเลย ก็จะเห็นวิวของเพื่อนบ้านของเรานะครับ จะพาไปดูด่านฟ้า อันนี้ก็ไว้นั่งชิลๆ ตากลมเล่นได้นะครับ ไปดูบ้านเพื่อนบ้าน อันนู้นโรงรถของเรา เดี๋ยวค่อยพาไปดูรถอีกทีนะครับ จะพาไปดูชั้นบนกัน ด่านฟ้า ด่านฟ้า นี่ด่านฟ้าไว้จัดปาร์ตี้นะครับ เวลาเพื่อนๆมา มาสังสรรค์กันข้างบนนี้ ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์สวยงามนะครับ สวยมาก สามสิบห้าล้าน บ้านหลังโคตรใหญ่เลยอะ แต่รถนี่แบบยังไม่ได้ซื้อคันใหม่เลย รถเก่ามาก หรูหราใหญ่โตสุดยอด ชุดโฮมเทเตอร์ทั้งหลังเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณข้างบ้านเรา ใหญ่โตมาก นี่จะพารถรถเก่านะครับ ยังไม่ได้ซื้อคันใหม่ เอาตังค์ไปซื้อบ้านหมดก็อยู่ใกล้ทะเลด้วยนะครับ อันนี้ ไปชมวิวทิวทัศน์ที่ทะเลได้ทุกอย่างก็สมจริงมากเลยนะครับ อืม ไฟถอยไม่ค่อยสว่างเลยครับ ดูดิ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวไม่ค่อยสว่างเลยนะครับ ถ้าเป็นชีวิตจริงขอเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี แล้วกันนะครับ นี่เลยครับ ถ้าเป็นชีวิตจริงขอแนะนำ ภูมิใจเสนอหลอด ไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับ อันนี้ในมือนี่ลูกค้าสั่งนะครับ ของรุ่นพี่ผมสั่ง ใช้ดีนะครับ ผมใช้อยู่ ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปไปดูที่ผมรีวิวไปได้นะครับ อันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ จากร้าน PFLEDshop ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ ไฟถอย ไฟหน้ารถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ แนะนำร้านนี้เลยครับ อันนี้ผมใส่ไฟถอยไปแล้วนะครับ ไปดูรีวิวได้สว่างมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นชื่อเพจไว้ให้ดูนะครับ ก็เพิ่มความสว่างแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยนะครับ ไม่ได้แบบเปิดติดตลอดไม่ได้อันตรายนะครับ สวยงามมากๆ ร้านนี้ของดีที่สุดเลยครับ อันนี้คือ เปลี่ยนกับไม่เปลี่ยนนะครับ ฝั่ง ซ้ายคือของเดิม ฝั่งขวาคือเปลี่ยนแล้วนะครับ เทียบฟาร์มไว้นี่ให้ดูเลย ว่า มันสมควรเปลี่ยนไหม อันเดิมก็ได้อยู่แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเพิ่มความปลอดภัยเห็นได้ชัดขึ้น ก็ แอล อี ดี ก็ ดีนะครับ อันนี้คือไฟถอย เปิดให้ดูเลย ไปดูรีวิวตอนกลางคืนได้นะครับ ถ่ายลงช่องไปแล้วครับผม ของเขาดีมากๆเลยนะครับ สนใจเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้นะครับ ใต้คลิปเลยครับ ต้องขอขอบคุณร้าน PFLEDshop ไฟเลี้ยวไฟหรี่ ไฟหน้ารถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์มากๆเลยนะครับ ที่ส่ง หลอดไฟเลี้ยวมาให้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ นี่ครับ ขับไปขับไปใกล้ๆก็ถึงทะเลแล้วครับ มีร้านโดนัทอยู่ตรงนี้ด้วย สะดวกสบาย โอ้ย นี่ครับ ขับมาแป๊บเดียวก็ถึงทะเลแล้วครับ คุ้มกับราคา สามสิบห้า ล้าน นี่แหละครับ ขับมาแป๊บเดียวเราก็ถึงทะเลแล้ว อันนี้ก็นั่งไม่ลงรถเลย สวยมาก ตรงนี้คือที่ผมใช้ถ่าย เอ็ม วี ใช้เกมทำ เอ็ม วี นะครับ สมจริงสุดๆแถวนี้ ท้องทะเลอันฟ้างไกล อยากจะให้อัปเดตมาแล้วก็แบบ มีเรือมาให้เราเล่นได้อะไรเงี้ย ท้องฟ้าก็เคลื่อนไหวได้เหมือนกันนะครับ สมจริงจัดอะ ถือว่าเป็นเกมออนไลน์มือถือที่ อันดับหนึ่งเลยดีฝ่าที่ทำได้ขนาดขนาดนี้ เวลาเล่นกับเพื่อนๆก็เปิดไมค์คุยกันได้ สนุกสนาน จะจัดแข่งรถจัด meeting ถ่ายรูปได้หมดเลยนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรครับ พามาชมบ้านแล้วก็พามาดูทะเลเฉยๆครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวพาไอ้เพื่อน ที่อยู่บนรถมาลงทะเลหน่อย มันไม่ยอมลงรถสักทีหนึ่ง ปล่อยมันลงทะเลไปเลยครับ ทิ้งรถแล้ว เดี๋ยวไปถอยแลมโบ กลับมาที่บ้านที่เดิม วาบกลับมาที่บ้าน เนี่ยทะเบียนผมยังสวย โอเคไม่มีอะไรนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม